ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลง A B C D E F U นะคะ ก็เป็นเพลงที่บอกเลยว่ามือใหม่สามารถหัดเล่นได้นะคะ แต่ก็จะมีคอร์ดที่ยากที่สุดนะคะ คือคอร์ด F นั่นเองเนาะ แต่เพลงนี้นะคะจะเป็น 4 คอร์ดวนนั่นเอง งั้นไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่เล่นคีย์ปกติเนาะ ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret 4นะคะ ส่วนของแพรเนี่ยจะหนีบไปไว้ที่ fret 3นั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าเป็นการใช้ 4 คอร์ดวน ซึ่ง 4 คอร์ดวนนี้เป็นคอร์ด basic นะคะสำหรับ pattern ของเพลงนี้นะคะ แพรจะสอนประมาณ 4 pattern ด้วยกันเนาะ จะเป็นวิธีการเกา 2 วิธีการตีคอร์ด 2 นะคะ ซึ่งใครเป็นมือใหม่เนี่ยแพรจะแนะนำให้เล่นเป็นตีคอร์ดแทนเนาะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าวิธีการเกานั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเริ่มที่ pattern แรกเลยนะคะ คือ pattern การเกานั่นเองนะคะ ซึ่ง pattern วิธีการเกานะคะ แพรจะใช้ในท่อน I swear I meant to mean the best when it ended นะคะ ท่อนนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ
I swear I meant to mean the best when it ended. Even tried to buy the time when it started.
คร่าวๆของวิธีการเกาแบบแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะมีความงงนิดนึง แล้วก็ความยากด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ จะเล่นประมาณนี้เนาะ ก็คือ มันก็คือ เบส 3 2 1 2 1 2 แค่นี้เลยนะคะสำหรับ pattern ในหนึ่งรอบของวิธีการเกา pattern แรกนั่นเองเนาะ ซึ่งสำหรับใครไม่รู้วิธีการดึงสายนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะว่าสายเบสนะคะ คือสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ส่วนสาย 3 เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านบนเลยนะคะ สาย 2 แล้วก็สาย 1 จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern วิธีการเกาของ pattern แรกเนาะ งั้นไปที่ pattern การเกาวิธีที่ 2 เลยดีกว่านะคะ ส่วนใหญ่แพรใช้ pattern นี้นะคะในท่อน I was into you but I'm over it now นะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ
I was into you, but I'm over it now. And I was trying to be nice, but nothing getting through, so let me spell it out. A, B, C, D, E, L, U.
คร่าวๆของ pattern การเกา pattern 2 จะเล่นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแพรเล่น pattern ในหนึ่งรอบให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ มันก็คือเบส 3 2 1 2 1 3 จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ในหนึ่งรอบของ pattern นี้นะคะ ซึ่งมันก็จะงงๆนิดนึงเนาะ ซึ่งวิธีการดึงสายนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะว่าสายเบสนะคะคือสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ส่วน 3 นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสาย 3 2 1 ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นในทางด้านบนนะคะ ส่วนอันไหนที่เป็นดึงวงเล็บ1 and 2 นะคะ คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด 2 สาย ก็จะเป็นสาย 1 กับสาย 2 นะคะ ให้ดึงพร้อมๆกันเลยเนาะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern การดึงสายของวิธีการเกานั่นเองนะคะ โอเคงั้นไปที่ pattern 3กันเลยดีกว่านะคะ หรือว่า pattern ของการตีคอร์ดแล้ว ซึ่ง pattern การตีคอร์ดจะมีความง่ายกว่าวิธีการเกามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆกันเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะคะ
Fuck you and your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call art.
คร่าวๆนะคะของ pattern การตีคอร์ดในแบบแรกจะเล่นประมาณนี้นะคะ ซึ่ง pattern ในหนึ่งรอบนะคะ จะเล่นประมาณนี้ก็คือ แค่นี้เลย มันก็คือแค่ ลง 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 ทุกคนอาจจะงงใช่ป่ะว่ายังไง เดี๋ยวจะเล่นให้ดูคร่าวๆดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ ก็อย่างเช่น
Fuck you and your mom and your sister and your job.
คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะของ pattern การตีคอร์ดแบบแรกนั่นเอง งั้นไปที่ pattern สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือ pattern การตีคอร์ดเหมือนกัน pattern นี้นะคะจะมีความเสริมเข้ามานิดหนึ่งให้เสียงมันดูเต็มขึ้นทาง pattern อะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆว่าประมาณไหนนะคะ
Fuck you and your friends that I never see again. Everybody by your door, you can call fuck off.
คร่าวๆของ pattern สุดท้ายจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ จะเล่นประมาณนี้เนาะ ก็คือ วิธีการเล่นนะคะ มันก็คือ ลง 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 คือมันอาจจะงงนิดนึงนะคะ แต่มันจะมีลงประมาณแบบ2อย่าง มันจะเป็นลงแบบลงเต็มเสียงกับลงนิดนึงนะคะ โอเค ก็คืออันแรกมันจะเป็นแบบลงแบบลงยาวอ่ะ ก็คือลง ลง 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 ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะงงนิดนึง ก็คือวิธีการเล่นแบบว่าที่มันลงแบบลงนิดเดียวอะแพรไม่มั่นใจนะคะว่ามันผิดถูกยังไง อันนี้คือแบบของวิธีการแพรนะคะ ถ้าผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือแพรจะเล่นลงแบบว่าแบบแค่เนี้ย แบบว่าแค่ประมาณแบบ2สายตรงกลางนะคะ แค่นั้นเลยเนาะ อันนี้ที่แบบเป็นลงนิดเดียวนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ทั้งหมดที่แพรใช้เล่นในเพลงนี้นะคะ แพรรู้สึกว่าแพรอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพรก็งงเหมือนกันอธิบายไม่ถูกเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจนจบท่อนฮุกเนาะ โดยใช้4 pattern ที่แพรสอนไปนะคะ มันก็อาจจะมี pattern เสริมหรือว่าเพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นตามแพร 100% สามารถดูได้ที่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็คอร์ดจะขึ้นในทางด้านบนนั่นเองเนาะ โอเค ก็ถ้าใครตามแพรไม่ทันอย่าลืมกดลด speed นะคะ ไปที่ 0.5 หรือว่า 0.5 ได้เลยนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม I swear I meant to mean the best when it ended. Even tried to bite my tongue when you start shit. Now you're texting all my friends, asking questions that never even like you in the first place. That a girl that I hate for the attention. She only met it today was a connection. It's like you do anything for my affection. You going all about it in the worst way. I was into you, but I'm over it now. And I was trying to be nice, but nothing getting through, so let me spell it out. A B C D E F. You and your mom and your sister and your job and your broke ass car and the shit you call art. Fuck you and your friend that I never see again. Everybody but your dog, you can call fuck off.
ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลง A B C D E F U นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย